อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องถามว่าถ้าจะเลือกภรรยาควรเลือกคนที่อายุมากกว่าเราหรือคนอายุน้อยกว่าเราพี่น้องมุสลิมพี่น้องมุสลิมะที่รักทุกท่านครับการแต่งงานนะครับถือเป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสิ่งที่ท่านนบีส่งเสริมให้เราทำการแต่งงานระหว่างชายหญิงนะครับที่บรรลุศาสนภาวะบรรลุศาสนบัญญัติเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นพี่น้องที่รักและมีเกียรติครับการเลือกคู่ครองของเราถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับหะดีษบทหนึ่งนะครับ หะดีษรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตุงกะฮุลมารอะตุลิอัรบะอินนะครับผู้หญิงเนี่ยนะครับจะถูกเลือกนะครับถูกดูนะครับเวลาแต่งงานเนี่ยสี่รายการด้วยกันนะครับหนึ่งนะครับคนจะดูที่ ความสวยงามของนางนะครับสองดูที่ฐานะของนาง สามดูที่วงตระกูลของนางนะครับและก็สี่นะครับจะดูที่ ศาสนาของนางนะครับแต่ท่านนบีบอกว่านั่นคืออาดัตประเพณีคนทั่วไปจะมองผู้หญิงนะครับด้วยสี่รายการใหญ่ๆนะครับ แต่ท่านนบีบอกว่าให้เลือกที่สำคัญมากที่สุดก็คือให้เลือกคนที่มีศาสนาหมายความว่าคนที่เข้าใจศาสนาปฏิบัติตามศาสนานะครับพยายามที่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือไฮไลท์นี่คือจุดสำคัญในการเลือกคู่ครองของเรานะครับดังนั้นท่านนบีไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวถึงผู้หญิงจะมีอายุเยอะกว่าเรานะครับหรือผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าเรานะครับนบีไม่ได้ ให้ข้อจำกัดตรงนี้ไว้ซึ่งแบบอย่างของท่านนบีเองท่านนบีก็เคยแต่งงานกับบุคคลที่อายุมากกว่านะครับเช่นท่านหญิงคอดีญะห์นะครับซึ่งซึ่งมีอายุมากกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับต่อมาหลังจากที่ท่านหญิง คอดีญะห์เสียชีวิตไปท่านนบีก็แต่งงานใหม่กับเช่นแต่งงานกับท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับซึ่งมีอายุน้อยกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านจะแต่งกับคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับตรงนี้ไม่ใช่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าท่านกับเธอนะครับคุณกับเธอนะครับสามีภรรยาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงนะครับในการแต่งงานคืออะไรนะครับแล้วเขาจะต้องนะครับอยู่กันดุนยาเบนี้เป็นสามีภรรยาและก็อยู่ในโลกหน้าเป็นจะต้องเป็นสามีภรรยากันอีกนะครับถ้าคนสองคนคิดเหมือนกันแบบนี้แสดงว่าเขามีความบริสุทธิ์ใจในการแต่งงานกับท่านนะครับดังนั้นเขาจะอายุมากกว่าน้อยกว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับอยู่ที่ว่าคนคนนี้มีศาสนาไหมนะครับเข้าใจศาสนาไหมนะครับปฏิบัติตามศาสนาไหมนะครับเชื่อเหลือเกินว่าถ้าผู้หญิงเป็นคนที่เข้าใจศาสนานะครับสามีของเรานะครับสามีเนี่ยครับที่ไปแต่งงานด้วยจะจนจะรวยนะครับไม่สำคัญเลยถ้ามีศาสนาอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทางออกที่ดีในการใช้ชีวิตเสมอและตลอดไปอินชาอัลลอฮ์ครับ